มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พระราชโอรสพระองค์ที่สองของภูฏานค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมเด็จพระราชินีเจซุนเพมาวังชุก ทรงมีพระประสูติการพระโอรสพระองค์ที่สองนะคะ โดยทางสมเด็จพระราชินีและพระโอรสนั้น ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงดีค่ะ ซึ่งเป็นพระโอรสองค์ที่สองในสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก และสมเด็จพระราชินีเจซุนเพมา ที่พระราชวังลิงกานาในกรุงทิมพู เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหนึ่งของปีชวดค่ะ เมื่อวานนี้สำนักพระราชวังของภูฏานนะคะ ได้เผยแพร่พระบรมฉายาลักษณ์อย่างเป็นทางการของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก ซึ่งทรงฉายพร้อม สมเด็จพระราชินีเจซูนเปมาวังชุก และเจ้าฟ้าชายจิกมี่นำเกลวังชุก มกุฎราชกุมารพร้อมทางพระราชโอรสพระองค์ที่สองของภูฏานค่ะ ขอทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกพระองค์ ทรงพระเจริญค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ